มื้อนี้วันหยุด เข้าป่าอีกแล้วจ้า มาหาเบิ่งเห็ดมันสิมีบ่นี่ เอา เบิ่งเด้อ แต่ว่าพ้ออยู่อันริมถนนนั่นดอกใหญ่หนึ่ง มันเฒ่าแล้วแม่ มันก็สิบ่มีแต่เห็ดเฒ่าบ่บัดนี้ โอ้ยเนาะ ฝนตกอยู่เด้อาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าเห็ดมันใหญ่เร็วเนาะ เดี๋ยวมันก็ มันใหญ่เร็ว ออกมาเช้า ค่ำมามันก็เฒ่าแล้ว เดี๋ยวมาดูป่าที่เราเคยเก็บ มันจะมีไหมเห็ดผึ้ง ยังไม่ได้เห็ดผึ้งสักดอกเลยปีนี้ เดี๋ยวย่างไปนำกันพี่น้อง เดี๋ยว พี่น้อง ได้แต่เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานไม่มีจ้า เดี๋ยวไปดูเผื่อเจอ ได้ดอกเดียวอีหลีเห็ดผึ้งหวานนะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง จำบ่ได้ว่าเห็ดเหลืองมันอยู่หม่องใด ย่างไปตำเอานะ ตอนนั้น ย่างเบิ่ง ย่างเบิ่ง เพื่อพ้อ จำหม่องบ่ได้ อันนี้เห็ดอีหยังเต็มอยู่นี่ เห็ดผึ้งขาลายเต็มเลยพี่น้อง เบิ่งแน่พุ้นน่ะ เขาเฒ่าเบิดแล้วน่ะ เขาบานหมดแล้วน่ะ เขาแก่หมดแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายเฒ่าเบิดแล้วนี่ก็เลย โอ้ นี่เด้ดอกนม ดอกนมนมมีอยู่ดอกหนึ่ง นี่จ้า ดอกนมนม นอกนั้นนางกะเฒ่าเบิดแล้ว โอ้ นี่ไงผึ้งหวาน แต่มันแก่แล้วเนี่ย เนี่ยดอกผึ้งหวาน เขาแก่แล้ว โอ้เนาะ ฝนมาแต่อาทิตย์ที่แล้วพอดี อันที่ฝนตกอะนะ เอิ้นเฮาแบบทำงานน่ะ บ่ว่างน่ะ อ๋อ มิน่าล่ะ มันมีเห็ดตรงนี้ มันมีคลองน้ำพี่น้อง มิน่าล่ะ มันมีเห็ด สำพ่อเห็ดออกแล้วมึงเนี่ย นี่เดี๋ยวมันมีน้ำ มันชุ่มอยู่ อันนี้เห็ดอีหยังนี่ อันนี้เห็ดอะไรคะ เป็นกลุ่มเลย กินไม่ได้หรอก โอ้ย เดี๋ยวเขาขามไปฟังพุ่น พี่น้อง พี่น้อง ป๊าด บางหันน่ะ แต่ว่าเอาดอกบางงามด้วยจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง โอ้ มาเบิ่งนำกันจ้า โอ้ย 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 หลายดอกอยู่เด้อจ้า ได้บ่นี่ ได้บ่ นี่ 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 เห็ดขาลาย เอาไปก่อน เห็ดผึ้งคือสิบ่ได้กินดอกปีนี้ นี่ อ่ะ นี่ดอกหนึ่ง เนี่ย โอ้ยนี่ดอกนี่อัน แข็งๆอยู่แต่ว่าอันผึ่งกินเบิดแล้ว โอ้ด้วงกินเบิดแล้วพี่น้องนะ อันนั้นก็เฒ่าแล้ว หมุนกล้องมาตรงนี้สิโอ้ดอกหนึ่งพี่น้องมันเฒ่า โอ้นี่ดอกกำลังขึ้นใหม่เลยเนี่ย โอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ยตะมุตะมิ อ่ะ เห็ดผึ้งหวานบ่ได้ก็กินผึ้งคาไล่ไปก่อน <laughs> ปีนี้ไม่มีผึ้งละขาวหวานเลย นี่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง นี่ ติดตาติดตา โอ้ นี่ค่ะ นี่ไหม โอ้ยนี่นี่นี่ <laughs> ตะมุตะมินี่ดอกน้อยๆนี่ โอ้ยดอก อันนี้ดอกนี่คือน้อยแห้งเตะ <laughs> กำลังขึ้น กำลังขึ้น มีอีกบอจ้ะ มีอีกไหม ดูทางโน้นสิ บุษบาตากลมผมยาว เดินออกไปทางนี้ค่ะ โอ้ย มืดพี่น้องครึ้มเสียงเครื่องบินกระดังวืนวันวืนวันอยู่ เครื่องบินเครื่องบินไก่สนามบินเด้ แถวที่ทำงานยายพรนี่ล่ะ มีวันหยุดโอ้ยเห็ด เห็ดละโงก <laughs> เห็ดละโงกกินไม่ได้ค่ะเห็ดละโงกเนี่ยเห็ดพิษค่ะ เห็ดพิษพี่น้อง ออกงาม ปลาก็มีเห็ด ปลาเห็ดแต่ไม่มีเห็ดค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งบ่มีเห็ดให้ตื่นเต้นเลย โอ้ยเนาะ ใช้หลายทางออกว่ะ ผู้ล่ะเห็นโล่งๆอยู่ก็จะตัดป่าแหม ป่ามัน ก็เลยแห้งตัดต้นไม้ส่งโรงงาน มันก็เลยแบบว่า เห็ดมันก็เลยไม่ออกหรือว่ามันเป็นเหมือนที่เขาว่าแหละ อันนี้ได้เห็ดเหลืองดอกเดียวก็มี แมนบ่พี่น้องแมน ดอกเดียว ดอกเดียวจริงๆ <laughs> โอ้ยเห็ดเหลืองดอกเดียว บ่งามพร้อม เห็ดเหลืองดอกเดียวอ่ะ ไม่สวย มีดอกเดียวจริงๆ เอา ว่าเป็นทองคำ ปีนี้ เดี๋ยวหาจนตาสิถลนออกมาก็บ่เห็นจักดอก โอ้บ่เห็นดอกเห็ดพี่น้องไปแล้วไปแล้วฮอดถนนแล้วเด้นี่ ย่างไปย่างมาทะลุถนนแล้ว โอ้ ทะลุถนนแล้ว ย่างมาไม่ตำเห็ดสักดอกเลย ย่างจนสุดป่าจักดอก เฮ็ดจังใดเนาะ สิบอก มีเห็ดจักดอกให้เก็บเลย โอ้ยเนาะ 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 ฮอดหนทางแล้วพี่น้อง ย่างไปย่างมาฮอดหนทางแล้ว โอ้เห็ดจักดอก เป็นบางปีอีหลีนะ บางปีก็เก็บบ่หวาดบ่ไหว โอ้ยไปแล้วฮอดถนนหนทางแล้วพี่น้อง จอดอยู่ใส่นอกรถเลย ปล่อยก็ยางมาทางนี้เนาะ ปอด <laughs> มาทะลุหม่องนี่พุ่น โชเฟอร์จอดรออยู่พุ่น ไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า